สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้สำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำ 6 ไอเทมตกแต่งห้องกันค่ะ ด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะนี้ทำให้เราต้องอยู่แต่ในบ้าน พออยู่บ้านไปนานๆ ก็เริ่มรู้สึกเบื่อกับวิวเดิมๆ สถานที่เดิมๆ เพราะฉะนั้นเรามาหาของตกแต่งห้องให้สวยน่าอยู่กันดีกว่าค่ะ โดยเรามีไอเทมเด็ดๆมาแนะนำที่เมื่อนำมาวางในห้องปุ๊บ ห้องก็จะสวยขึ้นมาทันทีจะมีไอเทมอะไรบ้างนั้นเราตามไปดูกันเลย เริ่มจากไอเทมที่ 1 นั่นก็คือตุ๊กตาค่ะ ไอเทมแรกที่เชื่อว่าสาวๆ ไม่ว่าใครก็ต้องมีตุ๊กตาน่ารักน่ารัก ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ เพียงแค่เห็นก็รู้สึกน่ารัก น่ามองแล้วใช่ไหมล่ะ วางไว้ตามหัวเตียง หรือชั้นวางของ พวกตุ๊กตาตัวเล็กๆ ก็อาจจะวางไว้บนโต๊ะ เพียงแค่นี้ก็ช่วยเพิ่มความสดใสให้กับห้องได้เป็นอย่างดีทีเดียว ไปต่อกันที่ไอเทมที่ 2 นั่นก็คือกรอบรูป ไอเทมสุดแสนจะเบสิกที่ช่วยตกแต่งห้องได้ง่ายๆ วางกรอบรูปไว้ตามชั้นวางของหรือบนโต๊ะ บางคนอาจจะเจาะรูแขวนไว้บนกำแพงก็ได้ เพียงแค่มีกรอบรูปก็ทำให้ห้องดูมีชีวิตชีวามากขึ้น และยังทำให้รู้สึกไม่เหงา เพราะเราจะเห็นภาพคนสำคัญในกรอบรูปอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย ไปต่อกันที่ไอเทมที่ 3 นั่นก็คือกล่องดนตรี กล่องดนตรีอาจจะไม่ใช่ไอเทมที่มีทั่วไปในทุกบ้าน แต่ก็สามารถนำมาวางเป็นของตกแต่งได้เช่นเดียวกัน ด้วยดีไซน์ที่น่ารัก ไม่ว่าจะวางตรงไหนก็ทำให้ห้องนั้นดูสดใส และถ้าอยากผ่อนคลาย ก็สามารถฟังดนตรีจากกล่องดนตรีได้ด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ควรมีไว้ตกแต่งห้องเลยทีเดียว และไอเทมที่ 4 ก็คือต้นไม้ ถือเป็นไอเทมสำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับการตกแต่งห้องเลยทีเดียว เหมาะกับบ้านที่ไม่มีพื้นที่สำหรับการทำสวน การตกแต่งต้นไม้ในห้อง ถือเป็นไอเดียที่ดีมาก ซึ่งต้นไม้จะช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากขึ้น อีกทั้งต้นไม้ยังช่วยฟอกอากาศได้ด้วย และเพิ่มสีเขียวให้แก่ห้อง หรืออาจจะหาดอกไม้มาประดับในห้องได้เช่นกัน ไปต่อกันที่ไอเทมที่ 5 นั่นก็คือเทียนหอมค่ะ อีกไอเทมที่เหมาะสำหรับการเอามาตกแต่งห้อง ด้วยขนาดที่เล็กและกำลังดี จะวางตกแต่งตรงไหนก็ได้ และเทียนหอมบางชนิด จะทำรูปทรงน่ารัก สีสันสวยงาม ช่วยทำให้ห้องนั้นดูสดใสมากยิ่งขึ้น หากว่าคุณรู้สึกเครียดอยากผ่อนคลาย ก็สามารถจุดเทียนหอมทำให้กลิ่นนั้นช่วยผ่อนคลายและเปลี่ยนบรรยากาศให้ดูดีขึ้นทีเดียว มาถึงไอเทมสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือผ้าม่านสำหรับไอเทมนี้ผ้าม่านก็ช่วยทำให้ห้องดูดีมีอะไรมากขึ้น สีสันและความสวยงามของห้อง บางทีก็ขึ้นอยู่กับผ้าม่านนี่แหละ ถ้าหากว่าในห้องของคุณมีเพียงแค่หน้าต่างโล้นๆก็คงจะไม่สวยนัก การเติมผ้าม่านเข้าไป นอกจากจะทำให้สวยขึ้นแล้ว ยังช่วยบังแดดได้อีกด้วย เวลาแดดร่มก็สามารถเปิดผ้าม่านรับลมรับแดดอ่อนๆ ทั้งมีประโยชน์และสวยงามเลยแหละสำหรับใครที่กำลังรู้สึกเบื่อๆ ช่วงนี้ว่างเสียเหลือเกิน ไม่รู้จะทำอะไรดี ลองมาตกแต่งห้องเพิ่มฟีลลิ่งใหม่ๆให้กับห้องของคุณ นับว่าเป็นงานอดิเรกในยามว่าง ฝึกไอเดียเพลิดเพลินไปกับการตกแต่งห้องสวยๆ ก็ดีไม่น้อย ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Yeah. Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다.